ไฟก็ไม่มี
เครื่องน่าจะตีอยู่ล้วง
อ๋อแล้วคว่ำมาเลยดูเข้าไปเลย
ไฟก็ไม่มี
เครื่องน่าจะตีอยู่ล้วง
อ๋อแล้วคว่ำมาเลยดูเข้าไปเลย
อ่า